รู้จักกันไหมคะนี่คือเหรียญอะไรค่ะ นี่เรียกว่าเหรียญคาสิโนนั่นเองค่ะ เป็นเหรียญเดียวนะคะ ในประเทศไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะนี่ค่ะ จะพาทุกคนมาชมว่าเหรียญคาสิโนนี้มีความเป็นมายังไงนะคะ แล้วทำไมถึงถูกกฎหมายค่ะ เป็นเพียงเหรียญแบบเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เรามารับฟังกันเลยค่ะ เหรียญคาสิโนหรือเหรียญกาสิโนนี้นะคะ เป็นเหรียญเดียวค่ะในประเทศไทยค่ะ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะสมัยนั้นนะคะ รัฐบาลไทยได้มีเปิดบ่อนคาสิโนขึ้นค่ะ โดยใช้ชื่อว่าสถานคาสิโนค่ะ เปิดโดยกระทรวงการคลังค่ะ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2488 เหตุผลที่ต้องเปิดนะคะ ก็เพราะว่าช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ประเทศไทยจึงต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สัมพันธ์แก่ฝ่ายพันธมิตรค่ะ และต้องจ่าย เป็นข้าวจำนวนมากเลยค่ะ ให้กับฝ่ายพันธมิตร เพราะไม่อย่างนั้นค่ะ เราก็จะอยู่ฝ่ายในส่วนของการแพ้สงครามได้ค่ะ และเหตุผลที่เราไม่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามนะคะ ต้องขอบคุณฝ่ายเสรีไทยของคนไทยค่ะ ที่มาช่วยไว้จนรอดพ้นจากการพ่ายแพ้สงครามในช่วงนั้นค่ะ แต่ในช่วงนั้นนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ ไม่มีเงินค่ะ จะทำยังไงล่ะคะ และสิ่งเดียวที่ประเทศไทยจะทำได้ก็คือ การเปิดบ่อนคาสิโนนั่นเองค่ะ ถึงแม้ช่วงนั้นนะคะ จะเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง เกิดยุคเข็ญไปทั่วประเทศ แต่รัฐบาลไทยก็ไม่มีทางเลือกค่ะ เพราะช่วงนั้นจะต้องนำเงินไปจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นประเทศไทยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามค่ะ และอาจจะเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นได้นะคะ ในช่วงนั้นนะคะ เหรียญคาสิโนแบบนี้ค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 4 ราคาด้วยกันค่ะ ที่ถูกกฎหมายนะคะ คือราคา 1 บาท 10 บาท 20 บาท และ 100 บาทค่ะ เหรียญนี้นะคะผลิตจากประเทศอังกฤษนะคะ แต่เปิดบ่อนคาสิโนได้แค่เพียง 4 เดือนเท่านั้นค่ะ เหตุผลที่ไม่สามารถเปิดต่อได้ก็คือ คนไทยจำนวนมากค่ะ ที่เสียเงินเล่นกันจนหมดเนื้อหมดตัว บางคนถึงขนาดฆ่าตัวตายนั่นเอง ดังนั้นนะคะ รัฐบาลไทยสมัยก่อนนะคะ จึงเปิดบ่อนคาสิโนได้เพียงแค่ 4 เดือนก็คือ ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2488 นะคะ ถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2488 นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาชมเหรียญคาสิโนหรือเหรียญคาสิโนได้ที่นะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ เรามีของเก่าโบราณจำนวนมากกว่า 10,000 ชิ้นให้ท่านเลือกชมนะคะ เราเปิดเฉพาะวันเสาร์ แต่ถ้าท่านใดสนใจมาวันธรรมดา หรือมาเป็นหมู่คณะ เช่นมาแบบนักเรียนนักศึกษา หรือว่ามาเป็นหมู่คณะนั้นนะคะ เรายินดีเปิดให้ในวันธรรมดาค่ะ แต่ท่านต้องโทรมาหรือแจ้งมาทาง Facebook พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่พิษณุโลกก่อน 5 วันเท่านั้นนะคะ ไม่เช่นนั้นเราจะเปิดให้ท่านไม่ได้นะคะ และเรานะคะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคูหรือที่จุดสังเกตง่ายๆก็คือสี่แยกที่มีกำแพงเมือง และมีหมวกใบใหญ่ๆบนกำแพงเมืองเลยค่ะ เป็นสถานที่แห่งเดียวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ถามใครใครก็รู้จักค่ะ หากใครนะคะมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก แล้วมาไหว้พระหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราอยู่ห่างวัดเพียง 500 เมตรเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะคะ เชิญนะคะอ๋อและอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้ชมฟรีมากว่า 6 ปีนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ